วิศวะคู่อริ EP 6 ผมค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ ความรู้สึกเจ็บปวดร่างกายเทียบไม่ได้กับความเจ็บปวดในใจ น้ำตาที่มินมองผมมันสร้างความทรมานให้ผมมาก ไอ้มิน <coughs> กูขอโทษ ผมเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ น้ำตาพังหยดลงอาบแก้มช้าๆ ด้วยหัวใจที่บอบช้ำ ผมหลับตาลงช้าๆอีกครั้ง ก่อนจะพยุงตัวลุกขึ้นพร้อมความเจ็บ ภายในห้องตอนนี้ไม่มีใครอยู่นอกจากผมคนเดียว ไอ้นักรบผมกลับบ้านไปแล้ว เหลือทิ้งไว้เพียงความเจ็บปวดและความทรงจำที่แสนเกลียด ที่มีมากจนผมต้องกำมือแน่น ในตาลุกโชนจนเกิดเป็นความแค้นที่ยิ่งเพิ่มขึ้น ช่วงบ่ายสามผมพาร่างกายที่แทบยืนไม่ขึ้นมาทำงานที่ร้านของเฮียกง ส่วนร้านข้าวมันไก่ ผมขอหยุดเพราะช่วงนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยดี ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเรี่ยวแรงเหมือนเมื่อก่อน คงเพราะช่วงนี้ผมเจอเรื่องไม่ดีเยอะ ไหนจะเรื่องไอ้มินที่ผมติดต่อมันไม่ได้ ผมไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหน ทำอะไรอยู่ ผมเป็นห่วงมันจริงๆ ถึงจะรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ก็ตาม ทำหน้าเหมือนอกหักเลยเพ่ เบิ้ลลูกน้องเฮียกงยิ้มล้อเลียนตามความเคยชิน ถ้าเป็นเวลาปกติ ผมก็จะเล่นกับมัน แต่ตอนนี้ผมไม่มีอารมณ์จะเล่นด้วย ผมขอโทษครับ ไอ้เบิ้ลยกมือไหว้ขอโทษผม แล้วเดินถอยออกห่างไปนั่งทำงานของตัวเอง เฮ้ย เด็กมันไม่รู้ว่ามึงอารมณ์ไม่ดี อย่าไปลงกับมันดิวะ เฮียกงถอนหายใจอย่างเหนื่อยล้า ผมเงยหน้ามองเฮียกงก่อนหันไปมองไอ้เบิ้ล กูขอโทษ พอดีช่วงนี้กูเจอแต่เรื่องแย่ๆเลยหงุดหงิดไปหน่อย ไม่เป็นไรพี่ ผมเข้าใจ ไอ้เบิ้ลพยักหน้าเข้าใจพลางยิ้มร่าเริงตามแบบของมันให้ผม ซึ่งผมก็ยกยิ้มมุมปากให้มัน ไอ้ภูเขา ผมหุบยิ้มหันมองตามเสียงเรียก เห็นไอ้โฟยืนทำหน้ากังวลอยู่หน้าร้าน ไอ้โฟ ผมเรียกชื่อคนหน้าร้านห้วนๆก่อนจะลุกขึ้นเดินไปหามัน กูขอโทษนะที่ไม่ได้ไปงานแต่งแม่มึง ผมตบไหล่มันหนึ่งที ซึ่งไอ้โฟก็ตบหลังมือผมข้างที่วางบนไหล่เบาๆ กูมีเรื่องจะบอกว่ะมาทำหน้าเศร้าจนผมต้องขมวดคิ้วเข้าหากัน เออ มึงเจอไอ้มินบ้างหรือเปล่า กูโทรหามันไม่ติดเลย ไอ้โฟทำหน้ากังวลหนักกว่าเดิมเมื่อผมเอ่ยถามถึงไอ้มิน คือ ไอ้มินมันไปเมืองนอกแล้ว ก่อนงานแต่งแม่กูวันหนึ่ง กูเป็นคนไปส่งมันถึงสนามบินเองอะ พอไอ้โฟพูดจบ ผมนิ่งอึ้งไปพักหนึ่งก่อนจะกระชากคอเสื้อสีเทาจนยับ ทำไมมึงไม่บอกกูวะ ผมตวาดเสียงใส่ไอ้โฟไปด้วยความโกรธ จะให้กูบอกมึงได้ไง ในเมื่อไอ้มินมันขอร้องกูด้วยน้ำตา ให้พามันไปจากที่นี่ ผมรู้สึกเหมือนมีก้อนหินใหญ่หล่นทับหัวจนอึ้งไปหมด เหมือนมีมีดคมมากรีดลงกลางใจ มันเจ็บ แต่ในเวลาเดียวกันก็รู้สึกชา ผมทำอะไรไม่ถูกเมื่อรู้ว่าไอ้มินไปเพราะอะไร วันที่มันไปคือวันเดียวกับที่มันเห็นผมกับไอ้นักรบ ความทรงจำที่ผมรังเกียจที่สุดเริ่มเข้ามาฉายชัดในหัวอีกครั้ง กู ผมกลืนก้อนคำพูดลงคอไปโดยไม่รู้จะพูดอะไร มันหาคำที่จะพูดไม่ออกจริงๆ ไอ้โฟยืนมองด้วยสายตาเศร้า แต่มันก็เก็บเอาไว้แล้วหันหน้าไปทางอื่น นั่นทำให้ผมเห็นรอยคิสมาร์กบนต้นคอขาว ผมขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างสงสัย แต่ผมเลือกที่จะเก็บไว้ไม่ถามออกไป เวลาผ่านไปเดือนกว่าที่ผมไม่เจอไอ้นักรบ ซึ่งก็ดีเหมือนกันที่ไม่ต้องเจอมันอีก แต่กลับความรู้สึกแปลกๆ กลับเกิดขึ้นแทน ทุกวันนี้ผมทำงานไม่เต็มที่ อยู่ๆก็หน้ามืดล้มลงไปเลย ดีที่มีพี่ที่ทำงานด้วยกันมาช่วยพยุงไว้ อย่างวันนี้ผมก็ต้องหลบมานั่งดมยาดมด้านหลังร้าน มันรู้สึกเพลียอยู่ตลอดเวลาจนน่ารำคาญ ถ้าไม่ไหวก็กลับไปพักนะ พี่พิมพ์เดินเอาขวดน้ำมาส่งให้ ผมรับขวดน้ำมาถือไว้แล้วเปิดยกดื่ม นี่ถ้าภูเขาเป็นผู้หญิงนะ พี่คิดว่าภูเขาท้องแน่ อาการเหมือนพี่ตอนท้องน้องมีนาเลย พี่พิมพ์บอกพลางขำไปด้วย เพราะความคิดของตัวเอง แต่คำพูดของพี่พิมพ์ทำผมตัวชาว่า ถึงจะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่มีบางอย่างบอกกับผม ว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับผมแน่ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับ EP 6 เนาะ ไม่รู้มันเหมือน BC ยังไม่ค่อยพัฒนาเลยเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะยังไม่เบื่อ BC นะคะ ที่อ่านแต่ตะกุกตะกักอะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ BC ด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเนาะฝนตกหนักด้วยบ้าน BC นี่ตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ยังไงก็รักษาตัวรักษาสุขภาพด้วยนะคะ บายค่ะ